พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลตรีหญิง ท่านผู้หญิงอรอนงค์ปิยนาฏวชิรพัทธ์เป็นผู้แทนพระองค์ ไปในการประกอบพิธี ยกฉัตรขึ้นประดิษฐาน เหนือพระพุทธมงคลชินสีห์วชิรมุนี พระประธานประจำพระอุโบสถ ณ พระอุโบสถ วัดสระเกศราชวรมหาวิหาร เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย ในวันจันทร์ที่ 12 มกราคม พุทธศักราช 2569 เวลา 14:09 น.อนึ่ง เศวตฉัตร7ชั้น ซึ่งกางกั้นเหนือพระพุทธมงคลชินสีห์วชิรมุนี พระประธานประจำพระอุโบสถดังกล่าวนี้ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดสร้างถวายเมื่อพุทธศักราช 2393 ประวัติเศวตฉัตร7ชั้น และพระประธานพระอุโบสถ วัดสระเกศราชวรมหาวิหาร